ค่ะสวัสดีค่ะโทรมาจากอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อพี่อำภานะคะเป็นประชาสัมพันธ์ของอินดีมค่ะไม่ทราบว่า พี่พาชื่อพี่พาคุยกับน้องเนนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อน้องแนนอยู่จังหวัดอะไรเหรอคะ
อ๋อแนนอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะพี่พา
สุราษฎร์มีพายุมีฝนตกไหมคะตอนนี้
อ๋อ ไม่ตกค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้ว โควิดทางโน้นเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยกำลังระบาดเลยค่ะพี่พา ช่วงเนี้ยคนที่ขึ้นสองขีดอะล้อมอยู่รอบบ้านหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คนขีดต้องอยู่กับบ้านค่ะพี่พา
เหรอคะโหน้องแนนต้องดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้น้องแนนทำค่ะแล้วตอนนี้น้องแนนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ค่ะพี่พา อ๋อ ตอนนี้แนนเป็นแม่บ้านค่ะพี่พา แนนไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านอย่างเดียวค่ะ
อืมน้องแนนต้องการอะไรจากอินดีมเราเหรอคะ อยากมีรายได้เสริมหรือว่าอยากปลดหนี้คะ
อ๋อแนนอยากมีราย ช่วงที่เลี้ยงลูกอะค่ะอยากมีเงินเข้าอยากมีเงิน ตอนนี้ ที่เราอยู่บ้านแล้วก็มันไม่มีรายได้อะไรอะค่ะก็อยากหารายได้ให้เราเองค่ะ
อืมดีเลยค่ะ น้องแนนเคยทำงานออนไลน์อะไรมาไหมคะ
อ๋องานออนไลน์อะแนนเคยทำนะคะก็เคยรับของจากเพื่อนที่เขาทำงานออนไลน์แบบเนี้ยค่ะแล้วก็ต้องขายของต้องสต็อกของแต่ว่าแนนอะ ขายของไม่เก่งค่ะไม่ชอบขายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่มีเงินมาสต็อกของด้วยค่ะก็เลยทำได้สักพักแนนก็ไปอะค่ะที่พา
อ๋อค่ะอย่างนี้นะคะอินดีมของเราเนี่ยนะคะ จะขายของก็ได้หรือไม่ขายของก็ได้แต่เราต้อง ใช้ผลิตภัณฑ์ของอินดีมหรือบริโภคนะคะผลิตภัณฑ์ของอินดีมแล้วเราจะเกิดรายได้ ในช่องทางนี้เหมือนกันนะคะเนี่ยถ้าเราเข้ามาในอินดีมเราศึกษาเราก็จะมาเจอ ในระบบนี้เราก็จะเจอเหมือนกันถ้าเราบริโภคเราก็จะมีรายได้เสริมแล้ว ไม่ว่าน้องจะเคยหรือไม่เคยนะคะทำอินดีม หรือว่าออนไลน์อะไรก็ตามเราก็จะจับมือน้องทำนะคะให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเรามีคุณก้องอัครนิพุทธพลเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ และจะมาช่วยให้เราปลดหนี้หรือ มีรายได้เสริมอะค่ะตอบโจทย์เราได้ทุกปัญหาโดยเฉพาะปัญหาในการเงินเลยจ้ะน้องเนน น้องต้องการอยากมีราย้ได้วันละเท่าไหร่ดีคะ
โอ อยากได้ วันละแค่หลักพันหลักหมื่นก็พอค่ะพี่พาอย่างน้อยอ่ะแนนก็ได้ไม่ต้องรบกวนคนที่บ้านเยอะอะค่ะพี่พา
ดีค่ะดีค่ะ
แต่มันได้ถึงหลักล้าน
อ๋อทางอินดีมเรานะคะทำรายได้วันละ400 บาทถึง 40,000 บาทต่อวันเลยค่ะน้องเนนและยังมีอีกนะคะน้องแนนถ้าน้องแนนเข้ามาเป็นสมาชิกของอินดีมเราแล้วเนี่ยนะคะทางอินดีมของเรายังมีประกันชีวิตให้น้องแนนอีกฟรีๆไปเลยค่ะ100,000 บาทเลยนะคะ
โอ้ดีจังเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงบ้างคะพี่พา
แค่น้องแนนอ่ะเข้ามาเป็นสมาชิกในอินดีมของเรานะคะ แล้วอินดีมเรานี่นะคะยังจะมีโค้ชมาจับมือเราทำแล้วจนเราประสบความสำเร็จเลยค่ะน้องแนนพูดถึงโค้ชคนนี้แล้วนะคะน้องแนนเขายังเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นมาแล้วนะคะ น้องแนนอ่ะพอมีเวลาให้พี่สัก30 ถึง 45 นาทีไหมคะ
อ๋อมีค่ะพี่พา
ดีเลยค่ะน้องแนนพี่จะนัดโค้ชมาแนะนำให้น้องแนนรู้จักและได้เรียนรู้ระบบแล้วก็รายได้ อย่างน้อยน้องแนนจะได้ฟังและได้รู้ ว่าอินดีมทำยังไงที่จะให้เกิดรายได้ หลักล้าน เหมือนที่โค้ชเขาได้อะค่ะน้องแนนก็จะได้มีรายได้เสริมเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะพรุ่งนี้น้องแนนว่างไหมคะเวลา12ตอนเที่ยงอะค่ะ 12 นาฬิกานะจ๊ะแล้วก็6 โมงเย็นนะจ๊ะน้องแนนว่างเวลาไหนดีจ๊ะ
อ๋อขอเป็นช่วงกลางวันก็ได้ค่ะพี่พาเพราะว่า ช่วงเย็นเดี๋ยวแนนอาจจะติดทำกับข้าวในครัวค่ะ
อ๋องั้นเป็นตอนเที่ยงเนาะ พี่จะได้ add ไลน์หาน้องแนนนี่เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไหมคะ
อ๋อเบอร์นี้อ่ะมัน add ได้ค่ะเพราะว่า แฟนแนนรู้ค่ะก็เลยมันมีอีกเบอร์หนึ่งเดี๋ยวแนนจะส่งรายละเอียดให้นะคะพี่พา
ได้ค่ะแล้วพี่จะรอ add ไลน์ไปหาน้องแนนนะจ๊ะน้องพี่จะคุยสามสายกับน้องแนนนะน้องแนนจะได้ เปิดใจรับรายได้ทางอินดีมนะคะ
ค่ะได้ค่ะพี่พา
ค่ะขอบคุณที่ไว้ใจครอบครัวอินดีมนะคะน้องแนนตอนเที่ยงพรุ่งนี้พี่โทรหานะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะพี่พา ได้ค่ะพี่พา ค่ะสวัสดีค่ะ